สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊ก วันนี้ก็มี ทำนะครับ สั่งลูกค้าได้สั่งทำหน้าโต๊ะ เว้าแล้วก็ใส่ตัวแผ่น เผื่อไว้ใช้กับจากลาแถบนะครับลาแถบต่างๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ก็ ขออภัยนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนลูกกลิ้งเป็นแบบเรียบด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ จากเฟืองก็จะมาเป็นเรียบนะครับ เฟืองก็ไปเหมาะกับพวกกางเกงวอร์มกางเกงขอบกางเกงนะครับแต่ตอนนี้ช่างจะเปลี่ยนเป็นแบบดีด้วยแล้วใช้ ตัวนี้ทำนะครับ ตัวนี้วิธีประกอบนะครับ ด้านล่างมาดูด้านนี้ครับ เห็นไหมครับผมใช้ตัวคีบนะครับดึงขึ้นลงได้เลยนะครับ ดูไกลๆได้ครับดูไกลๆนะครับ ก็เป็นแผ่นเหล็กนะครับ ติดกับกาวกับอะคริลิกนะครับตัวนี้ นะครับทำให้ง่ายนะครับ สะดวกแล้วก็อยู่ที่เดิมนะครับ อะไรก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับลูกกลิ้ง3ช่วงนะครับ เมื่อเราเลิกใช้เอวมาเป็นแถบแล้วก็ ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใส่ ตัวนี้ก็ทำเป็นเดือยนะครับนี่ทำเป็นเดือยนะครับ ตัวนี้เข้ากับรูนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ผมก็จะถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็ถอดออกแล้วก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้ารูนะครับ เข้าเดือย นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เรียบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะล็อก นะครับตัวนี้ ก้มด้านล่างได้ถ่ายด้านล่างเอาครับเนี่ยมันดูด้านล่างครับ นะครับ ตัวนี้ก็เราก็ล็อกเล็งให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงอย่างนี้ แล้วก็ล็อก นะครับ ล็อก เรามียางหนุนนะครับ ก็ทรงงามสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกก็ได้นะครับ ตัวนี้จะได้ไม่ต้องถ้าเหลือไปใช้แล้วก็ถอดออกได้เลย แต่แล้วว่า แต่ถ้าเกิดเราจะไปใช้แบบลาดึงยางนะครับ ก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ ง่ายนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็จะให้ดัดแปลงหรือทำลักษณะเดียวกันนี้ก็ โทรถามโทรแจ้งได้นะครับ เอามาทำนะครับ จะทำให้นะครับ ราคามิตรภาพใช้แผ่นอะคริลิกนะครับ ง่ายๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับทำถ้าเกิดทำดีเกินเดี๋ยวมันจะสูงนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับดีเลยแหละครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวมาเป็นลูกกลิ้งนะครับพอนี้ใช้เป็นแถบอีกทีหนึ่งถ้าเราไม่ใช้ลูกกลิ้งเราไม่ใช้แถบแล้วเราก็ออกนะครับเอาออกไปที่ผมว่าได้เลย เป็นคอกระบอกโต๊ะเว้า ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยนะครับยังไงนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีอะไรดีๆใหม่ๆ ก็จะแนะนำต่อไปนะครับ สนใจก็ 080 นะครับ 057 4446 ครับช่างติ๊กครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ